พี่บิ๊กเอ็มมาดูด้วยขอบคุณค่ะ พี่บิ๊กเข้ามาเร็วเข้ามาหาหนูเร็ว หนูเชิญพี่ยังไงอะ
พิมพ์
ได้ครับพี่ ครับ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานจะอยู่ตลอดไปจริง
ทำงานก็แหลกแหละ
ตำนานก็คือสร้างไม่หยุด พี่เป็นลูกครึ่งเปล่าคะ คิดดีไม่ได้เลยว่าครึ่งอะไรดี
คิดถึง มีฟัง มีฟังภาษา
I'm your fan from Cambodia. Thank you. พี่ฟีฟ่าไลฟ์อยู่ค่ะ เออ เราควรไปดูของฟีฟ่าไหม พี่ไม่ถ่าย YouTube แล้วเหรอคะ
ตอบไงอ่ะ
ตอบไงดี
ตอบไงดี
พี่อ้วนไม่ต้องพูด
อ๋อนี่มันเป็นชิงชิงอยู่ใช่ไหมยังไม่ให้น้องพี่
เออยัง
ทำไมหรอ ฮะทำ
หมอนคืออะไร
ฮะ
อ๋อฟ้ามา
หมอนคืออะไร เตงครับ ว่าไงครับเตง เตงเข้ามาเร็ว เตงเข้ามาสร้างคอนเทนต์กับเขาเร็ว อยู่ไหนวะ
ก็เมื่อกี้มันขึ้นอยู่
ดูนะครับ เวลาไลฟ์สดว่ะ ผมถามน้องว่า เอาหมอนมาลองคางทำไม คือนั่นก็ได้ไง
ทำไมอ่ะทำไมหนูเอามาไม่ได้อ่ะ
แกงโบ
ทำไมอ่ะ เอาหมอนมาลองคอทำไม มันคือหมอนรองคอพี่หนูรองขาเหรอ
ต้องรอข้างหลังไง
หนูลองคอแล้วพี่พอใจยัง
เออมันต้องอย่างนี้นะ
อุ้ยหัวยุ่ง ก็คือพี่อ้อยด่าแล้วหนึ่ง
ใครด่าแล้วหนึ่ง
พี่อ้อย สวยแบบสับ
คน
สับเป็นหมูสับเลยอ่ะ
เก็บไว้ในใจ โอ้ยเราจะเสร็จกี่โมงกันเนี่ย
พี่ชิง
พรุ่งนี้น้องสอบใคร
นี่เบียร์มีกี่ซีนอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ยินหรอ ไม่ได้ยินแสดงว่าเราปิดไอ้นี่หรอ เราปิด
ใหญ่
เฮ้ย บ้า ได้ยินปะมีคนได้ยินปะ เราปิด ลำโพงเหรอ ก็ไม่นะ
เหมือนเกดบอกว่าฟองน้ำอยู่ถึงเที่ยงคืน
มีเคด้วย
สับขาเป๋อะเอางี้ อย่าว่า น้องสออย่าว่าอุ้ยทุกคน เมื่อกี้ที่ยุงกัดอ่ะ มันแดงแล้วเด้อ
ไม่รู้อ่ะ
หนูเป็น FC พี่ปิน
ไหน อะไร
พี่ถ่ายรูปสวยอะไร พี่ชิงหนักเท่าไหร่ครับ ประมาณ 43 44
57ครับ 57 ฮะ
ได้มั้ง ไลฟ์กับพี่บิ๊กเอ็มหน่อยครับ เขาไลฟ์กันเหรอตอนเนี้ย
เจบอกอยากเจอคนข้างๆครับบอกว่าไม่มาต้องมาแล้วปะ วันที่ 4ต้องมาแล้วนะ
เหงาอ่ะ
ใครอะหาใคร เรียกทุกคน อยากไปนั่งชิงช้าสวรรค์ทุกคน
หนักเข้าพี่เลยพี่เจมส์เข้ามาคุยกับหนูไหม หนูแบบหนูคิดถึงพี่อ่ะ
เอาพี่จินเข้าหน่อย
พี่เจมส์เร็ว
แต่ว่ามีเซเว่นนะ
เข้ามาเร็วทำไงอ่ะ
พิมพ์ชื่อพี่เขา พี่ก็สั่งเซเว่นมา เฮ้ยใครมาใครมา
ไอพี่ไอมา
พี่อายสวัสดีค่ะ
안 녕
มีข้าวอยู่นะ
พี่ไอ
คิดถึงฉันไหม
เป็นยังไงบ้าง เธอยังพูดไทยได้อยู่หรือเปล่า
เธออยู่ไหนตอนนี้
안 녕하세 요 저는 에스입니다
เออ
ตั้งแต่เขามีแฟนเป็นคนเกาหลีเขาก็ไม่ค่อยพูดไทยแล้วว่า
ก็จะย้ายไปอยู่เกาหลีแล้วไม่อยู่ไทยแล้ว
อุ้ย
แรงมาก
แรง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 ไปด้วย
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาไปด้วย อยากไปเที่ยว
ที่เด็กอื่นไหมวะ
เฮ้ยมาชิงมาแถวไอ อะไรวะช่องนนทรีบ่อยนี่ใช่ป่ะ
ก็เมื่อก่อนอะไปบ่อยตอนนี้ขาเดี้ยงไปไม่ได้
อืมถ้ามาแถวไอคอนสยามก็ทักมาอยู่แถวนี้
ได้จ้า
ให้มันเดินให้ได้ก่อนพี่ไอซ์
เออตอนนี้เดี้ยง
เอ อ
ตอนนี้ซ่าไม่ได้หมดซ่านะคะหมดซ่าน่าจะประมาณ
ต้นมาจากนู่นไง
1 อาทิตย์เป็นต้นไปหลังจากนี้
อืมวันนี้ทุกคนเขาไปดูลีกกันนี่
ใช่วันนี้มีลีก
เออ นี่ไม่ได้ไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเราติดงาน
มีทุกอย่างนะ แต่เซเว่นก็พี่ก็สั่งมาอาการเป็นไงบ้าง
ไปแล้วไปทำงานไป
บ๊ายบาย
มาถูกค่ะ
บ๊ายบาย ข้างๆบ๊ายบายจ้า
คิดถึงนะ
พี่เพ่งเหมือนกันจ้า บ๊ายบายจ้า
บาย
ไป
ดีจ้าน้องปิงน้องจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ
อาการเป็นยังไงบ้างก็ตอนนี้ก็
ออก
ไปไหม
ออกได้ไหมพี่ไอออกได้ไหม โอเคออกมาละ
มาเราหาผู้โชคดีคนต่อไป
ตอนนี้
เหมือนว่าขอแล้วก็เองห้องน้ำไม่ถึงที่คืน
ก็คือ
ไม่แน่ใจ
พัง
พ่อมีพิซซ่าพ่อมี
โอ้ยพ่อเจอพิซซ่ามาเหรอคะ ว้าว ว้าว
สั่งได้นะเพราะว่าพี่ก็สั่งมา
จริงๆน่ารักมากค่ะฟ้าน้องฟ้าคะ
เนี่ย แป๊บเดียวประมาณ 15 นาทีน้องก็มาส่งแล้ว
พี่ชิงคิดถึงน้องฟ้าที่สุดในโลก พี่ชิงคิดถึงน้องฟ้าคนที่แบกพี่ชิงไปโรงพยาบาล
ของทุกคนจริงๆเลย วัด ใช่ บางตะไน
ทำไมเธอเชิญทุกคนเยอะ
อบต บางตะไน
แต่ว่าทุกคนเขาไม่คุยกับ
อะไรตำหนัก
ทำไมเธอไม่เข้ามาไลฟ์กับฉันตอนนั้นเธอยังไลฟ์เลย
กินเข้ามาเลย
เฮ้ยมีไอติมหลอดด้วยเหรอ
เหลืออีกกี่คัน
มีรสอะไรบ้างอะน้องหยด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 
กูกินข้าว
อย่าหยดใส่รองเท้าพี่ก็พอ เอาเกสเหลือซีนเดียว
มึงกูกินข้าวอยู่อะ
เธอก็กินข้าวกับเธอกินข้าวกับใคร
เหลือหนึ่งซีนเหรอ
เธอกินข้าวกับ
เกสแทนไหม
กินข้าวกับแม่
ว่า
แล้วคือกูไม่ได้ยินอะไรเลยตอนเนี้ย
ใช่หรือเปล่า โอเค
ถ้ากลับ
bye bye
ก็
เดี๋ยวค่อยคุยกัน อุ๊ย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  พี่เจมาเร็วหลิงมาเร็วหลิงหลิง
เหงาก็เนาะ
หลิงมาเร็วพี่เจมส์ด้วยเร็วๆ
ถ้ากินก็จะเอาไปเติมน้ำให้
เข้ามาพร้อมกันอะ
ไปดูงานวัดได้ไหม
แม่เราคือแบตกูจะหมดอ่ะ
เธอชาร์จดิเธอมีที่ชาร์จแบตปะ
สามารถ ไม่มี
ถ้าเธอไม่มีที่ชาร์จถ้าเธอไม่มีที่ชาร์จเดี๋ยวเธอจะซื้อให้
เหมือนจากตรงเนี้ยไม่ไกลก็
พี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์อยู่ไหนอะเร็วๆดิ
โอ้ยมีอะไรจะให้ดู เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยน้องมันมีอะไรนะว่า
อุ้ย ยักษ์
เธอฉันเชิญพี่เจมส์ไปแล้วไม่รู้พี่เจมส์จะกดรับหรือเปล่า
ใส่ฟิลเตอร์กันใหญ่ พี่เจมมาเร็ว อุ้ย
พี่เจมส์เร็ว
อุ้ย
มึงดูสภาพกูดิมึงดูสภาพกูดิ
หล่อมากไม่ไหวเลย
อุ้ย คิดถึงเน็ตไอเชียงใหม่จังเลย
แล้วมึงดูสภาพก
มาค่ะ
ู มายังอะเอายังวิ่งมายัง
วิ่งอะไรก่อนคุณพี่ขาเดี้ยงขนาดนี้
บินยัง
ไหวจริง คนเราต้องเป็นนักสู้ปะ
พี่เจมส์คิดถึงยัง โอ้ยพี่เจมส์หล่ออ่ะทุกคนค่ะแบบไปติดตามได้นะคะ
โสดนะคะ
เลิก
คนที่ใส่แว่นบนหัว
เลิกดิ
มาทางแก๊งงงมากคุณดี้บอก
เน็ตกูเป็นไรหรอ
คนเหงา
เต้ยไปเพราะว่า
หลิงสวยอ่ะหลิงสวยมากอ่ะทำไมแบบมีน้อง
แป๊บนึงแม่
อยู่ในดีปะ
สาวสวย
เน็ตหลิงไม่ดีหรอ
ไม่ไหว เน็ตหลิงไม่ดีใช่ลูกใช่ นอกจากแบตไม่มีแล้วเน็ตก็ไม่มีเช่นกันขอบคุณค่ะนั่นคือหมุนไปแล้วจ้าหนึ่ง
ตอนแรกกูคิดว่าเน็ตกูไม่ดีอ๋อ อ๋อไม่ใช่
อันนี้ดียัง
ยังเสียงดีเลยด้วย
ดีอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงเด็ดนะหมายถึงนิสัย
บุรีปะ ถ้านิสัยก็
ไม่พูดดีกว่า
ยังกระตุกอยู่เหรอ
ฮ่า
เธอฉันเหงาอ่ะ
เฮ้ยชิงไม่ต้องพูดดูออก
ฉันเหงาอ่ะเธอเมื่อไหร่เธอจะลงมากรุงเทพอ่ะ
ก็ตอนนั้นจะได้ไปแล้วไง
วันไหน วันไหนพูด
สิเอ้ย 15 16 17
ฉันอยู่ไหมอ่ะ
อ้าว สรุปเธอมาเชียงใหม่ก็คืองงเลยนะ
เออ
เออสรุปหลิงบอกชวนบอกว่าไปกรุงเทพไหมพอกูไปปุ๊บอ๋ออยู่เชียงใหม่ กูจีเด้อ
สลับกัน แล้วพี่เจมอาจจะมาเมื่อไหร่ลางานได้ยัง
ก็ลา
หรือว่าต้องสร้างคอนเทนต์ก่อนถึงจะลางานได้
ต้องลาออกต้องลาออก
มึงก็ไล่กูออกแล้วปะ
ต้องสร้างคอนเทนต์ก่อนป้าถึงจะลาออกได้อะเราอะ
แต่เดือนหน้าน่าจะแต่เดือนหน้ากาวันลาไปแล้วอะว่าจะไป
ช่วงไหน
อยู่ไหมอะ
ช่วงไหน
ปลายเดือนมั้ง20น่าจะ21 22ถ้าจำไม่ผิด
อยู่เสมอถ้าพี่ต้องการหนูอะ
เออ
ก็
ถ้าพี่เจอหนูหนูก็จะไป
จะหายหรือยังนะขาจะ
วิ
นั่งวีลแชร์มาหากันหรือเปล่ายังไงพูด
ไม่ มันต้องหายแล้วตอนนั้นอะ
ใส่เสลี่ยงค่ะเท่านั้น
มันต้องหายเท่านั้น
เออ กูขำ story เพื่อนใส่เสลี่ยงเวอร์
ต้องหายต่ออัน
เออวันนี้ใส่เสลี่ยงเฉยกูงง
ไม่คือวีลแชร์มันไม่ว่างเข้าใจป้าน้องสาว
กูแบบ
แล้วก็เลยต้องใช้ที่เข็นแบบ ที่เข็นรถอะ
แล้วกูแบบ
ที่เข็นรถอะไรวะรถเข็น
นิ้งบอกแก๊งนี้น่ากลัวว่ะ
รถเข็นของ แกงนี้สวยไม่รู้หรอ
จริงเอาอะไรมาน่า
เรา
นิ้งอยู่ไหนอันนี้อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหน
กลัว
เราขายสวยนะเราไม่ขายตลกอยู่กอง
พี่เจมส์ก็ขายสวยนะแต่ขายหมดแล้ว
พอดีขายดีเหลือแต่ขายขำมึงจะซื้อไหมอะ
ขายหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ฉันอยู่กองเห็นไหมกองถ่ายอยู่ข้างนอก
อุ้ยสู้ชีวิตอ่ะ
ดูขาตอนนี้เธอ
สู้ชีวิตไม่ไหว
เธอค่ะฉันบวมเป็นแง่งขิงเลยเธอดูดิ
อันนี้กล้องหน้ากล้องหลังนะโทษที เฮ้ย
ทำไมรุนแรงกับน้องอ่ะ
ทำไม
คิดถึ
ด่าแรงขนาดนี้อ่ะ
ง
ทำไมพูดจาแบบนี้อ่ะคุณเจมส์
นิ้งบอกคิดถึงเชียงใหม่วะครับ
เรียกคุณเจมส์เลย
คิดถึงเอาไปสิครับ
รักคุณมาเลย
คิดถึงเอาไปสิครับใครห้ามอ่ะ
ก็จูงมือกันมาเลยสิคะ
ใครห้ามอะครับ
คิดถึง จะพาไปวิ่งรอบอ่างแก้ว ไปทำไม
พักวิ่ง พักวิ่งก็คือถ้าหนูไปตอนเนี้ยพี่ก็คือต้องเข็นวีลแชร์หนูนะ อ่างแก้วไปเลยค่ะ
อยากเข็นไอ้ที่แบบเข็นของอ่ะ
โอ้ยที่เข็นของไม่ไหวจริงแม่งแบบจึ๊ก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 อย่างเงี้ย
มันเจ็บตูดนะเคยเล่นตอนเด็กๆอ่ะ
จริง มันแบบมันไม่ได้นุ่มนวลเลยคุณพี่มันจึ๊ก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 อย่างเงี้ย
ไม่มีคนปกติอะ
มันยังไงนะ
เบาไหว
อยากมีเพื่อนกับเขาบ้างอ่ะ
ขึ้นไปนี่แบกขึ้นไปได้ไหมกูไม่เขียนมันเขียนได้ไหม
เหงาเลยจริงๆอย่ากวนตีนได้ปะครับ
ไม่ต้องยุ่งครับหนิงไม่ต้องยุ่งครับ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวตอนกลับไปนี่แบกนะ
แบกอะไร
ไม่ต้องนั่งรถเข็นแล้ว ขี้เกียจเอารถเข็น
พี่เจมส์รอว่ะ
แบก ใช่ไหม
พี่ชิงชิงอยู่ไหนคะอยู่กองถ่ายค่ะ อยู่กองถ่ายกองถ่ายหนุ่มหล่อกับสาวสวย เฮ้ยใครบอกนี่สาวสวย3 คน
เออ
Powerpuff Girl ค่ะรู้จัก
ได้เบอร์
เปฟางแก้วอะค่ะ
เออ นี่
สวีตี้
คนข้างล่างนี่ผมยาว8 เซนนะ
อะไรเอ่ย
อันนี้เป็น hairpiece นะครับ
อันนี้วิกนะคะเผื่อไม่รู้
ดูปากแดงกว่าหนูอีกอะ
จริง
ชิงชิงจริงจริง
ข้อเท้าพี่ชิงชิงเป็นยังไงบ้างคะ ข้อเท้าตอนนี้ก็คือ เดี้ยง แต่ว่าทีมงานดูแลดีมากแบบว่าเอาวีลแชร์มาให้แล้วก็พุ่มกับ อุ้มไปเข้าเซตเมื่อเช้า ประทับใจมาก
แล้วทุกคนก็หลับ
ภาระนะเอาดีๆมึงรู้ตัวไหม
แล้วทุกคนก็คือ พุ่มกับตอนนี้คือเดินไม่ได้นะเพราะว่าหลังแบบหลังยอกหลังแบบไม่ไหวแล้ว
ที่พูดออกมาทั้งหมดอ่ะมันภาระอยู่นะ น้องพาเหรอเป็นน้องพาเหรอ
สงสารเอาดี นะแบบคือผู้กำกับอะแค่กำกับก็เหนื่อยแล้วเราต้องมานั่งแบกอะ
จริงสงสารทุกคนนะทุกคนสู้ๆนะคะ
แต่ผู้กำกับบอกว่าเออนางเอกมาพี่ ก็ดี
นี่คือแม่ดูแล
ทุกคนรอบตัวชิงชิงสู้ๆนะรวมถึงพวกกูด้วย
ใช่
ให้กำใจตัวเองหนึ่ง
เธอมากรุงเทพสิตอนเนี้ยถ้าเธอมากรุงเทพตอนนี้คือเธอมีคอนเทนต์เลยนะ
คอนเทนต์คือ
กูเหนื่อยแน่อะกูอยู่นี่ดีกว่า
เห็นวิวแชร์
เธอมีคอนเทนต์เลยนะจริงเธอ
กูได้แบกพี่สาวขึ้นหลังอะกูว่าดูทรงแล้ว
แล้วดูตัวเธอ
ดูทรง
แล้วดูตัวเธอ
กูนึกสภาพแล้วแบบสงสารอ่ะ
เธอแต่ฉันไหวนะใจฉันสู้ ฉันสามารถไปกับเธอได้ถ้าเธอแค่แบก
ฉันออกกำลัง
นั่นแหละ
ฉันออกกำลังกายเยอะมาก
ตอน ต้องแบกนั่นแหละ
เอาเป็นว่าเท้าหายก่อนค่อยเจอกัน
ไม่เป็นไรที่แม่บอกว่าไม่เป็นไรเพราะแบบนั่งนานแล้ว
นั่งนานแล้วนั่งไปเถอะเลยนะแม่บอก
เธอทำงานเสร็จแล้วเหรอทั้งสองคนอะ
เสร็จแล้วเขาไล่ออกแล้ว
อุ้ยสาธุ 99
ก็เพราะว่าจะไปกรุงเทพก็เลยไล่ออก
ใช่
บอกแม่แน่
อย่า
แม่คะหลิงไม่ได้มาหาหนูนะคะหลิงมาหาผู้ชาย
อุ้ยแม่รู้ด้วยไม่ใช่อะไร
แม่บอกว่าไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจ
แม่ แม่บอกว่าต้องให้ผู้ชายเท่าไหร่ลูกยืมไหม
คือ ผู้ชายมีงานเมื่อไหร่ก็คือลงมากรุงเทพเมื่อนั้นงง
เฮ้ย
คนอื่นแบบชวน
จริง
แล้วก็
ให้ลงไม่ลง
แวะหาน้องแบบ
พอผู้ชายมีแบบมีแฟนกรี๊ดมีจับมงจับมือลงน้องสาวกูลงมา
พร้อมแบบเงินไม่มีก็จะหามาให้ได้
หลิงหลิง ปัง
หมายถึงว่ามาจากเมืองไทย
เข้าใจไหมคะแบมแบมเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย พูดชื่อด้วยอ่ะอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เป็นไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อุ้ย
ฟังหลักอยู่นะ
ดีครับคุณหลิงหลิง
โอ้
ฮะใครดีครับคุณหลิงสวัสดีค่ะ หลิงไม่เห็นคอมเมนต์เหรอเนี่ย
จริงเหรอ
หลิงไม่เห็นคอมเมนต์
เธอทำไมฟ้าไม่มาฟ้าทำไมต้องกินข้าวเวลานี้วะใครเขากินข้าวตอน สองทุ่มครึ่งกันอ่ะเขากินข้าวนู่น สี่ทุ่ม
อ่ะ ใครอ่ะ
กูกิน5 โมงอะแม่
จริงเหรอเธอไม่กินข้าวตอนดึกเหรอ แล้วฟ้าไปกินข้าวตอนนี้มันก็ไม่ปวดแขนนะ
กินสี่มื้อค่ะ จริง ไม่ครบเกอรี่เบอร์รี่เลย
จบเลย
กูเปลี่ยนวงไปเรื่อยๆ
ไม่ตก
กูเปลี่ยนวงไปเรื่อยๆ
ทำไมไลฟ์กูกระตุกวะ
วิ ผิดไล่แล้วป่ะ
ปิดไล่หรือปิดขัง
ปิดขัง
อีฟิลเตอร์นี่มันเวอร์เหมือนกันนะเนี่ย
เธอดูหัวฉันดิฉันโดนยุงกัดอ่ะมัน
ใส่ฟิลเตอร์
หัวโนแล้วนะ
บวมอ่ะ
ฟิลเตอร์อะไรก่อนนี่หน้าสดเด้อ
เออสดเหมือนกันดูดิ
อืม
กดเหมือนกันกูมีหัวใจลอยเต็มหัว
ดูแว่น ลอยตรงไหน
ดูไม่ออก
โอ้ยแต่ไม่โดนอะไรเลย
เอาอะไรมาแบบไม่สด ก็ธรรมชาติกันหมดปะ
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้
เอาอะไรมาไม่ธรรมชาติวะ
ก็ปกติ ฟิลเตอร์เป็นเพิ่งโหลด IG มาเล่นวันแรก
อย่ามาบอกว่าเราสวยเพราะฟิลเตอร์นะ บางคนใช้ฟิลเตอร์ยังไม่สวยเลย
อุ้ยแรงแรงแรงหญิง
เอ้ ย
อุ้ยแรงอ่ะ
นางร้ายเหรอ
ไม่ชอบอีนี่
แรงมากเลย
นางร้ายเหรอ เมื่อกี้เราเล่นนะคะ
มาเร็ว
เว้ยหน้า ยังไม่เลิกทำหน้าร้ายอีกอะ หน้าร้ายอยู่เลยอะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้น่าร้ายน่ารัก
ใครบอก ใครบอก
คิดเอง
เสียง เต็มฟิลเตอร์
โอ้ยอยากได้อันนี้อ่ะฟิลเตอร์เนี้ย
นอนกี่ทุ่มกันครับวันนั้นเราไลฟ์ในไลฟ์ฟ้าถึงกี่โมงนะ
ตีอะไรวะตี หนึ่งกว่าปะ
ตีสองตีหนึ่งตีสอง
เมื่อวาน เออ
ไม่ใช่เราไลฟ์ในไลฟ์ฟ้าค่ะเราตีกันในไลฟ์ฟ้า
ใช่
ฟ้าไม่มาเสียใจอ่ะ
เดี๋ยวกลางคืนนี้ฟ้ามาโซโล่อีกอ่ะ
เออชอบคุยคนเดียวอ่ะแล้วอยู่ดีๆวันนั้นก็มาแบบมืดๆงงมากกล้องก็ไม่
เออ
คุยคนเดียวก็ถูกแล้วคุยคนเดียวก็ถูกแล้วคุยหลาย
เปิด
ใครพูด
คนนี้ไม่ได้นะ
เออ
หมายถึง คุยในไลฟ์
อ๋อเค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 
ไม่ก่อน หมายถึงคุยในไลฟ์
มีใครหัวเราะให้กูไหมอะข้างล่างอะไม่มี
คลิป